สวัสดีค่ะ ครูรุจหายไปนานเลยนะคะ ช่วงนี้ภารกิจค่อนข้าง เยอะนะคะ ไม่ได้เจอกันนาน วันนี้เราก็จะมาทำโจ๊กกันนะคะ จากข้าวที่มีอยู่ในบ้านเรานั่นแหละค่ะ ถ้าเราไปหาซื้อข้าวท่อนมันก็จะเป็นภาระยุ่งยากลำบากนะคะ วันนี้เราใช้ข้าวที่เราหุงในบ้านเรานี่แหละ ก็มีข้าวเจ้า ข้าวสารนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวที่เป็นข้าวสารข้าวสารเหนียวนะคะ เราจะมาเริ่มกันโดยการแช่ข้าวก่อนนะคะ เพื่อประหยัดเวลาในการต้มประหยัดแก๊สเราด้วย บางคนก็จะต้มเลย แต่สำหรับของครูนะคะ ครูว่าใช้วิธีแช่ข้าวสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วนำไปต้มนะคะ จะรวดเร็วกว่า ก่อนที่เราจะแช่นะคะ เราก็เอาข้าวไปล้างฝุ่นออกก่อนนะคะ แช่ไปเลย ถ้าอยากเร็วกว่านี้อีก เราใช้น้ำอุ่นเลยก็ได้นะคะ หรือจะทำโจ๊กตอนเช้าเนี่ย แล้วก็แช่ไว้ตอนคืนมันก็จะเร็วขึ้นนะคะ จะได้ประหยัดแก๊สเราด้วยนะคะ หลังจากที่เราแช่ข้าวไว้แล้วนะคะ อย่างที่บอกถ้าใครมีเวลาก็แช่ข้ามคืนไว้เลย แล้วก็ เอามาต้มนะคะ ข้าวก็จะเปื่อยเร็ว ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ น้ำเราจะใส่ให้ สูงจากข้าวเนี่ยนะคะ ประมาณสัก สามนิ้วนะคะ สามนิ้วฟุตนะคะ ไม่ใช่สามนิ้วมือนะ ก็วัด โดยกะประมาณด้วยสายตานะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ระยะเวลาก็อยู่ที่ความแรงของเตาแก๊สแต่ละบ้านนะคะ ก็เคี่ยวไฟกลาง ไฟกลางของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นดูจากลักษณะ ที่ข้าวมันเริ่มนุ่มเปื่อยนะคะ แล้วเราก็จะมาเติมน้ำอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราต้มผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ น้ำมันเริ่มแห้ง เราก็เติมน้ำเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปให้เท่าเดิม ในครั้งแรกที่เราต้มที่เป็นข้าวสารนะนะคะ ระหว่างที่ต้มก็อย่าลืมหมั่นมาคนเป็นระยะระยะนะคะ เดี๋ยวลืมไหม้ การใส่น้ำเย็นเพิ่มมันจะทำให้ข้าวที่เราต้มเนี่ยค่ะ เปื่อยเร็วขึ้นอีก ข้าวร้อนๆอยู่ไปเจอความเย็นของน้ำที่เราใส่เข้าไป มันก็จะทำให้ข้าวบานเปื่อยเร็วขึ้น อาจจะมีบางคนบอกว่าใส่น้ำแข็งได้ไหม ได้ค่ะ น้ำแข็งเติมเข้าไปด้วยก็ได้ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนข้าวเปื่อยนะคะ อันนี้เป็นการเติมน้ำครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวไปเรื่อยๆเราก็จะเติมอีกครั้งหนึ่งก็เรียบร้อยนะคะ ในการเติมน้ำนะคะ จะเติมสามครั้งได้ไหมก็ได้ค่ะ อยู่ที่ความต้องการของเราเราอยากได้โจ๊กที่มันเละประมาณไหนนะคะ แต่ถ้าเอาข้าวไปปั่นมันไม่อร่อยเหมือนกับเราเคี่ยวไปเรื่อยๆ ไฟกลางๆเนี่ยค่ะ มันจะมีความนุ่มละมุนอร่อยกว่านะคะ อันนี้แล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่านเลยนะคะ ในการเติมน้ำครั้งที่หนึ่งนะคะ ดูนะ ข้าวของเราก็เละ เละเป็นโจ๊กแล้วนะคะ แต่ที่อยากได้เละกว่านี้อีก ก็คนไปเรื่อยๆ บางคนพอใจขนาดนี้ก็ก็จบได้ เราไปเติมน้ำซุปตอนรับประทาน แต่เราจะเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ เติมให้น้ำเกือบเท่าเดิมนะคะ ในการเติมน้ำครั้งสุดท้ายนะคะ เราจะเติมให้ได้ขนาดเท่าเดิม ครั้งแรกที่เราต้มเลยค่ะ เท่าเท่าตอนแรกที่เราใส่ประมาณนี้ใช่ไหมคะ เราใส่เท่าเดิม แล้วก็คนไปเรื่อยๆ จนเดือดนะคะ จนน้ำเดือด แล้วก็ปิดไฟปิดฝาทิ้งไว้ เพื่อให้ข้าวมันเปื่อยเพิ่มขึ้นอีกค่ะ เราจะปิดทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาที แล้วค่อยนำไปรับประทาน เราก็จะได้โจ๊กที่นุ่มเละพอดีนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของหมูเด้งนะคะ หมูเด้งเนี่ย บางคนอาจจะชอบสามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทย ก็โขลกให้ละเอียดใส่เข้าไปก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบหรือขี้เกียจที่จะทำนะคะ เราก็ใช้แค่หมูสับ แป้งมันเกลือ เบกกิ้งโซดา แล้วก็ซีอิ๊ว บางคนก็ชอบใช้ซอสฝาเขียวนะคะ กับพริกไทยไข่ขาว ในส่วนของเบกกิ้งโซดาเนี่ยนะคะ จะทำให้เนื้อหมูเด้งของเราเนี่ยมีความเด้งเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ไข่ขาวแป้งมันก็จะทำให้หมูเด้งของเรามีความนุ่มนะคะ ใครไม่มีเครื่องบดก็ใช้มือนวดเอาได้เลยนะคะ ก็เด้งได้ตามสภาพ เราใส่พริกไทยลงมาด้วย เกลือ เบกกิ้งโซดา เล็กน้อยนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใช้แป้งข้าวโพดแทน หรือแป้งมันสำปะหลัง ซีอิ๊ว ไข่ขาว ปั่นจนหมูมีความหนืดนะคะ เหนียว เห็นไหมคะลักษณะเด้งๆนะคะ เคล็ดลับเทคนิคทำให้หมูเด้งนะคะก็มีสองวิธีนะคะวิธีแรก เราก็เอาหมูบดของเราเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะหรือใครจะสับเองก็แล้วแต่นะคะไปแช่ตู้เย็นให้มัน แข็งนิดๆนะคะเริ่มเป็นเกล็ดเย็นจัดนะคะแล้วก็เอามาบดผสมกับเครื่องปรุงอื่นๆของเรานะคะบดไปจนมันเนียนนะคะอย่างนี้นะคะเนี่ย หมูมันก็จะเด้ง ดีด้วยเพราะได้ความเย็นนะคะหรือใครที่รีบซื้อหมูมาแล้ว หรือสับหมูแล้วเนี่ยจะทำละ เราก็จะใช้น้ำแข็งบดนะคะใส่ผสมเข้าไป สักประมาณ ห้าสิบกรัมนะคะ ใส่เข้าไปใน หมูเนี่ยแล้วก็บดกับเครื่องปรุงอื่นๆนะคะจนมันได้ลักษณะที่เนียนเด้งตามที่เราพอใจนะคะ ของเราวันนี้เราทำแบบกรณีแรกนะคะคือเอาหมูไปแช่เย็นจนแข็งนิดๆนะนะคะแล้วก็มาปั่นกับเครื่องปรุงอื่นๆก็จะได้ลักษณะแบบเรา ตอนนี้เราไปต้มกันเลยนะคะ ในการต้มหมูเด้งของเรานะคะเราก็จะใส่ขิงเข้าไปด้วยนิดหน่อยขิงทุบๆนะคะขิงแกะทุบมันจะได้หอมๆหมูที่เราบด เราจะใช้วิธี มือปั้นๆก็แล้วแต่นะคะแต่เราจะใช้ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ตัดแล้วก็บีบลงไป ตามขนาดที่เราต้องการนะคะอยากได้หมูเด้งชิ้นเล็กใหญ่ ขนาดไหนนะคะ เราก็ตัดไปเลยเราอยากได้ประมาณนี้นะคะ บีบแล้วก็ตัดลงไป ถ้ามันเริ่มติดเราก็จุ่มในน้ำร้อนนะคะจุ่มน้ำอ่ะ เอาช้อนจุ่มน้ำนิดนึงมันจะได้ลื่นออกง่ายนะคะ ในน้ำของหมูเด้งนะคะ เราจะปรุงเป็นน้ำซุปสำหรับไปรับประทานกับโจ๊กเลยนะคะเราจะได้ไม่ต้องไปต้มน้ำกระดูกต่างหากเพราะว่าเราทำในครัวเรือนเนี่ยไม่ได้เยอะแยะมากมายเราจะปรุงน้ำซุปของเราด้วยเกลือซีอิ๊วอีกเล็กน้อยนะคะ เอาตามท่านชอบเลยค่ะ ถ้าหากใครจะทำแบบค้าขาย ก็ กระดูกเล้ง นะคะเอามาต้มทำน้ำซุป สำหรับรับประทานกับโจ๊กนะคะ สำหรับเห็ดหอมนะคะ เราแช่เห็ดหอมไว้ แล้วก็ต้มให้นุ่มนะคะแล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆผัดด้วยน้ำมันเล็กน้อย นะคะใส่น้ำมันนิดหน่อยก็พอละ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ผัดให้หอม ใส่ซีอิ๊ว ให้มันมีรสชาติ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเห็ดหอมใส่ในโจ๊กของเรา โจ๊กของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูจากลักษณะมันหนืดๆนะคะ เราก็จะมาประกอบ ร่างของ โจ๊กเรา เราจะใส่น้ำซุป ที่เราต้มหมูเด้งไว้นะคะ แต่ถ้าหากใครทำขายทำเยอะก็แยกต้มน้ำซุปนะคะ เป็นน้ำซุปจากกระดูกเล้ง หรือกระดูกขาตั้งนะคะ ปรุงรส ให้อร่อยตามที่ต้องการเลยนะคะ ใครชอบรสแบบไหนก็ปรุงได้ตามใจ ในความข้นของโจ๊กนะคะ อยู่ที่เราเลยว่าเราต้องการโจ๊กที่มันหนืดขนาดไหนนะคะ ถ้าต้องการประมาณนี้เราก็ใส่น้ำซุป นิดหน่อย ใครอยากได้เหลวกว่านี้หรือหนืดกว่านี้ก็ลดจำนวนน้ำซุปลง หรือถ้าตั้งไว้นานๆแล้วมันหนืดมากแล้วก็เอาน้ำซุปใส่เข้าไป ให้มันออกได้เหลวลักษณะประมาณนี้มันก็จะน่ารับประทานกว่า ถ้าเหลวเกินก็ไม่อร่อยนะคะ เราก็ใส่หมูเด้งของเราลงไป ตามจำนวนที่ต้องการเลยนะคะ โดยปกติทั่วไปโจ๊กก็จะมีหมูเด้ง มีเครื่องใน มีตับ มีเส้งตีก็แล้วแต่นะคะ มีไข่ มีขิงซอย มีต้นหอมโรย แต่วันนี้เราจะเพิ่มมูลค่านะคะ โดยการใส่ไข่กุ้งลงไป ใส่สาหร่ายค่ะ วันนี้นะคะโจ๊กของเราเรียบร้อยแล้ว เมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไร รอชมทางช่องทาง YouTube หรือ Facebook นะคะ